สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง D A D Group ค่ะ วันนี้นะคะ ทางช่องเราจะพาไปปั่นผักเคลกันค่ะ ผักเคลนะคะสรรพคุณเขามีมากมายหลายอย่างค่ะ แต่วันนี้ทางเราขอเน้นเกี่ยวกับว่าการชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะ เพราะว่าคุณแม่เป็นมะเร็งอยู่ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะผักเคลค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตระกูลเดียวกับพวกคะน้าหรือว่าบรอกโคลีหรือว่าพวกกะหล่ำปลีประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้อะค่ะ ช่วงเอ่อเป็นผักที่มีสารอาหารมากมายนะคะ แต่วันนี้ จะมาเน้นเรื่องเกี่ยวกับ มะเร็งอะค่ะ เพราะว่า คุณแม่เป็นโรคมะเร็งนะคะ ก็เลยว่าจะเอาผักเคลตัวนี้ค่ะ มาปั่นให้คุณแม่ทาน ค่ะ ตอนแรกเลยนะคะ ที่เราซื้อมาเราก็ต้องเอามาล้างให้สะอาดก่อนนะคะ
ผักเคลนี่เขาถือว่าเป็น superfood เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะมีคุณประโยชน์มากมาย นะ มันจะ เอ่อเป็นผักที่มีน้ำตาลน้อยด้วย มันจะเหมาะกับคนที่ลดความอ้วนด้วยนะตัวเนี้ย แต่ในที่นี้ที่ทำนี่คือจะปั่นให้คุณแม่กิน เพราะว่าคุณแม่เป็นโรคมะเร็ง ตัวนี้ มันจะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งนะคะ ล้างให้สะอาดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปถึงขยำเดี๋ยวผักจะช้ำ อ่าค่ะ แล้วก็ออกมาหั่น นะคะนี่ แล้วก็เอามาหั่นเพื่อจะเอาไปปั่น ตัวนี้ส่วนมากคนที่เดี๋ยวนี้ค่ะ พวกคนที่รักสุขภาพเขานิยมทานกัน อย่างที่บอกไปอะค่ะ เป็นเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าตัวนี้เป็นอาหาร superfood เลยทีเดียว ค่ะ นี่ค่ะ หั่นแล้ว ที่เราล้างแล้ว คราวนี้ เราก็จะเอามาปั่น แล้วก็จะเติมน้ำนะคะ น้ำกรองค่ะ น้ำกรองหรือน้ำน้ำขวดน้ำสะอาดนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ ก็จะประมาณที่สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ สองร้อยซีซีนี่แหละค่ะ ก็จะได้ประมาณแก้วหนึ่งอะค่ะ นี่ลงไปค่ะ อีกสักหน่อยดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันเหมือนกับมันยังหยาบๆอยู่ เนี่ยค่ะ ได้แล้วมั้งเนาะ กะให้คุณแม่ ยกดื่มเลยค่ะ อันนี้ คืออันนี้มันเรียกว่าสดสดเพียวๆเลย เราไม่ได้เติมอะไรเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าบางท่าน นะคะแก้วค่ะ บางท่านอาจจะอยากจะทานง่ายนิดนึง ก็ควรที่จะเพิ่มรสชาติให้เขา อาจจะใส่เป็น โยเกิร์ตหรือว่านมสด นมเปรี้ยว หรือว่าแตงโม สับปะรดแล้วแต่เราปรุงแต่งได้เลยนะคะ ให้เราทานได้แบบ ง่ายๆอะค่ะ เพราะอันนี้ กลิ่นมันก็จะกลิ่นผักอะค่ะ คาดว่าน่าจะน่าจะ รสชาติน่าจะคะน้าอะไรประมาณนี้ขมๆหรือเปล่า เนี่ยค่ะ นะคะ ตัวนี้ ถือว่าเป็นเมนู สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งและผู้ที่ดูแลสุขภาพรักสุขภาพอะค่ะ ถ้าจะให้ทานง่ายๆเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นดีกว่า แช่เย็นคุณแม่จะได้ทานง่ายๆ อันนี้มันจะเหม็นเขียวกินมาเลยค่ะ โอเคนะคะ อ่า หลังจากเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ น้ำผักเคลค่ะ ที่ได้ไหนแม่โชว์ซิ นี่ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กัน คาดว่ามันก็เป็นแค่ผักอะนะคะ คงจะกินยากนิดนึง เพราะฉะนั้นก็เลยเอากล้วยน้ำว้ามาให้แม่ <laughs> ให้แม่กินกินคู่กัน คาดว่าจะได้แบบว่า เออ ช่วยช่วยได้นิดนึงอะเนาะ ไหนแม่แม่ลองแม่ลองกินดูซิ เป็นยังไงบ้าง <laughs> เป็นไงแม่
มันก็เหมือนกินเป็น <laughs> รสผักอะ
ผักกินได้ไหม
เขาไม่ขม
อ๋อเหรอ
ไม่ขมแต่แต่นี่นี่
อ๋อไม่ขม
<laughs> มันมันเป็นน้ำด้วยแล้วก็เป็นเนื้อด้วยก็เลยเคี้ยวด้วย
อ๋อ พอดีเมื่อกี้ไงตอนที่ทำอ่ะกลัวว่าแม่จะกินยากก็เลยเอาไปแช่ช่องฟรีซแป๊บหนึ่งกะว่าให้มันเออให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งให้มันเย็นๆนึกว่านึกว่ามันจะขมไงก็เลยว่าแช่ช่องฟรีซหน่อยดีกว่าเผื่อแม่กินยากอ๋อไม่ขมใช่ไหมกินง่ายใช่ไหม
แล้วเย็นเย็นอร่อย ไม่ขม
อ๋อเอเลยบอกว่าเอองั้นเอากล้วยมากินคู่กันจะได้ช่วย จริงๆอ่ะตัวเนี้ยนึกว่าขมก็เลยบอกว่าเออถ้าขมอย่างเงี้ยกินได้เลยแม่นึกว่าถ้าขมก็อาจจะแบบใส่เป็นพวกสับปะรดหรือว่าแตงโมปั่นลงไปหรือว่าเป็นโยเกิร์ต หรือว่าพวกนมเปรี้ยวอะไรเงี้ยแล้วปั่นรวมแต่ถ้าแม่กินอย่างนี้ได้โอเค
เคี้ยว นี่เคี้ยวเหมือนผักอร่อย
เหรออ๋ออร่อยด้วยจริงๆตัวเนี้ย
มันได้ มันมันไม่ขมแต่ว่ารู้สึกว่าแช่เย็นแล้วดีมันกินเหมือนเป็นเย็นๆอ่ะ
อืมดีดีแม่
เหมือนมันเย็นอะเหมือนมันเย็น
อ่าดีแม่ถ้างั้นเพราะตัวเนี้ยผักเคลตัวเนี้ยมันช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะ แล้วมันมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระกินได้เลยแม่กินไปเลย มันช่วยแบบลดการอักเสบของร่างกายต่างๆแล้วแบบว่าพวกรอยเหี่ยวย่นอะไรเงี้ยรอยเหี่ยวย่นริ้วรอยบนใบหน้าชะลอวัยช่วยผิวหน้าเปล่งปลั่งสดใสนะที่เขาแบบ สรรพคุณมันจะเยอะไงป้องกันโรคหวัดได้ด้วยนะตัวเนี้ยช่วยเสริมพวกระบบ คุ้มคุ้มกันอะไรพวกเนี้ยพวกของร่างกายระบบเผาผลาญซึ่งแบบว่าจะช่วย ช่วยได้หลายเรื่องอ่ะช่วยกำจัดพวกสารพิษที่สะสมให้มันออกจากร่างกายได้ด้วยแล้วก็แบบช่วยให้เลือดลำเลียงออกซิเจนไปแบบยังอวัยวะต่างๆของร่างกายได้ดีด้วยนะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่าอะไรนะจะแบบช่วยพวกเซลล์ที่มันเติบโตแล้วก็มันจะจำเป็นต่อการทำงานของตับด้วยเพราะฉะนั้นเอว่าผักเคลตัวเนี้ยมันดีมากเลยนะ มันจะช่วยเรื่องอะไรอีกนะช่วยบำรุงเลือดแล้วก็ช่วยบำรุงตับได้ดีด้วย ก็พวกเกี่ยวกับการอักเสบของไขข้อข้อกระดูก ต้านพวกไขมันอักเสบได้ดี ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีด้วยนะตัวเนี้ย แล้วก็ช่วยพวกประมาณพวกปกป้องสายตาเราอะทำให้ดวงตาเราแข็งแรง ลดอาการปวดล้าของดวงตาจากการใช้งานหนัก พวกที่แบบอยู่หน้าคอมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็น่าจะตัวนี้ช่วยได้ ช่วยซ่อมแซมพวกเซลล์ที่สึกหรออะชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเนี่ย ตัวนี้เลย ตัวนี้ที่คือตั้งใจทำให้แม่เพราะว่าเจอตัวนี้เลย เพราะว่ามันเป็น ตัวที่ชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ซึ่งที่แม่เป็นอยู่ นะ จะมีตัวเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นการช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ ล้างสารพิษที่มันตกค้าง แล้วก็จะลดการเกิดโรคของโรคลำไส้อักเสบต่างๆ ตัวนี้ดีมากแม่ ตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้เขากินกันนอกจากว่า สรรพคุณอย่างที่บอกแล้วนะ มันจะมีประมาณแบบบางคนเขาจะกินกินแทนข้าว กินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะลดพวกไขมัน ลดพวกคอเลสเตอรอล พวก พวกแป้งและน้ำตาล เขาจะกินตัวนี้ กินตัวนี้เพื่อลดความอ้วนได้ด้วยนะ น้ำตาลมันน้อยไง กินได้ใช่ไหม กินได้ เดี๋ยวเอาไว้ได้ทำให้กินใหม่ นึกตอนแรกนึกว่ากินยากยังตอนปั่นยังนึกอยู่แม่เขาจะกินได้ไหมนะ พอปั่นโอ้โห กินผักเหม็นเขียว เลยนึกว่าสงสัยต้องเอากล้วยมาให้แม่
แต่แช่เย็นๆแล้วชื่นใจ
อืม ถ้ากินได้เราไม่ต้องผสมอะไรแล้ว กินตัวนี้เลยอย่างเดียว แต่ต้อง คือต้องล้างให้สะอาดนะ ผักที่ซื้อมาต่างๆทุกอย่างอย่างเงี้ย จริงๆหมอเขาจะแนะนำเสมอว่าผักเอ่อผักสดอะไรเงี้ย ไม่เอ่อยังไงอะต้องล้างให้สะอาดทุกครั้งอะเวลาทำอะไรจะซื้อมาทำอะไรก็แล้วแต่จะประกอบอาหารหรือว่าจะกินสดอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องล้างหลายๆน้ำ หรือว่าก็ต้องแช่อะไรนะ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาแช่แช่เบกกิ้งโซดาเพราะมันแต่ก่อนเนี้ยสมัยก่อนเขาบอกให้แช่ด่างทับทิมทีนี้ว่า มันก็หลายตำรานะคะอันนี้ต้องอยู่ใน วิจารณญาณหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือลองลองลอง search ข้อมูลดูกันอีกทีแล้วกันค่ะเพราะว่าบางตำราจะบอกว่าคือสมัยก่อนนะคะเขาจะให้ใช้ด่างทับทิมในการแช่ผัก เพื่อฆ่าเชื้อโรคแต่บางตำราพักหลังๆมานี้เหมือนกับ วิวัฒนาการมันดีขึ้นหรือว่าข้อมูลอันนี้คือคืออีกข้อมูลหนึ่งนะคะจะมีอีกข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าให้ เอาเบกกิ้งโซดาค่ะแช่ นะคะก็เป็นตัวเลือกค่ะ แต่ถ้าสำหรับที่บ้านสำหรับที่บ้านที่ใช้นี่นะคะจะไม่ใช้ทั้งสองอย่างค่ะจะใช้ น้ำเปล่าอะค่ะ ล้างโดยการผ่านน้ำเปล่านานๆล้างหลายๆครั้งอะค่ะ จะไม่ได้ใช้ตัวอื่นแต่พวกนั้นก็ใช้ได้นะคะว่าไม่ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ค่ะ นะคะก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไง คลิปหน้าเจอกันค่ะ อร่อยไหมแม่ กินโชว์อีกรอบหนึ่งกินโชว์อีกรอบหนึ่ง
ไม่รู้ใช้ได้ อืม
อ่าสู้ต่อไปกับโรคมะเร็ง
ขอบใจนะลูกทำให้แม่กินนะอืมอืม
อ่าค่ะอย่างนั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ D A D Group ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะจะได้ทำงานกันต่อไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับครอบครัวเรานะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามช่องด้วยนี่อ้อนวอนเลยนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ